ทุนประกันลูกเลยนะคะ ก็ไม่ได้มีใครอยากได้ตรงนี้นะ แต่ส่วนใหญ่คุณพ่อคุณแม่อะค่ะ มักจะบอกว่า เออ ทำประกันให้ลูกเนี่ย เราก็ไม่ได้หวังอะไรเนาะ เราหวังแค่ว่าวันใดวันหนึ่งที่เราไม่อยู่เนี่ย เราเกิดความกังวลเนาะ ลูกก็จะได้มีเงินก้อนนี้เล็กๆน้อยๆเอาไว้ตั้งตัวตั้งตนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามันจบสัญญา เออ มันก็ดีนะคะ คือจบสัญญาแล้วมันก็ดี ลูกเราอะค่ะ จะได้มีเงินออมนะคะ เนื่องด้วยจากหัวข้อของเราในวันนี้นะ เริ่มต้นปีใหม่ดีๆ ด้วยประกันเงินออมเพื่อลูกนะคะ ในอนาคตของเราเนี่ยก็จะได้เป็นเงินออมตรงนี้ก็จะได้เป็นของขวัญปีใหม่ก้อนใหญ่ให้กับลูกนะคะ ก็จะเป็นทุกๆปีใหม่นะคะ ที่เราจะได้ออมเงินให้กับลูกนะคะ สำหรับแบบประกันนี้กรุงเทพสมาร์ทคิดนะคะ หลายๆท่านเคยรู้จักกรุงเทพสมาร์ทคิดมาแล้วนะคะ กรุงเทพสมาร์ทคิดเนี่ยคือเป็นแผนประกันที่เปิดมาค่อนข้างนานนะคะ แล้วก็ได้เป็นแบบ
The Best Seller เลยของกรุงเทพประกันชีวิตได้รับรางวัลที่ลูกค้าส่วนใหญ่ให้ความนิยมกันเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นแผนประกันที่แถมเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแถมค่ารักษาพยาบาล เอา เอาแบบที่เป็นแบบทีเด็ดเขาเลยนะ แถมค่ารักษาพยาบาล เนื่องจากอุบัติเหตุนะคะ ห้า เท่าของเบี้ยเงินออมรายเดือนนะคะ แถมกรณีคุ้มครองคุณแม่ด้วย หากผู้ปกครองคนนี้ที่เป็นคุณพ่อหรือคุณแม่ก็แล้วแต่นะคะ ถ้าหากจากไปนะคะ อันนี้ไม่ต้องหาใครมาจ่ายเบี้ยต่อ บริษัทเขาก็จะมีทุนประกันอีกครึ่งหนึ่งของลูกให้ด้วยนะคะ อันนี้คือนอกจากจากไปแล้วไม่ต้องออมต่อ แล้วยังมีเงินก้อนหนึ่งทิ้งไว้ให้กับลูกด้วยนะคะ สำหรับของเด็กนะของน้องนะคะ ก็จะมีความคุ้มครอง สี่ ข้อนะคะ ที่เป็นแถมกรณีโรคร้ายในเด็ก อ่า โรคร้ายในเด็กนะคะ โรคร้ายในเด็กมีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ตัวกรณีโรคร้ายในเด็กเนี่ย ก็จะมีหลายอาการเลยนะคะ คือ สี่ อาการนะ สี่ อาการหลักๆ คือมันคือขึ้นชื่อว่าโรคร้ายจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่โรคร้ายมันคงไม่ได้เอามาแบบเนาะ ดูแบบคือแบบมา มาแถม มา มาคุ้มครองเรา ไม่ใช่มาแถม มาคุ้มครองเรา ซึ่งโรคร้ายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากๆเลยนะคะ สี่ ข้อนะคะ สี่ ข้อนะ โรคร้ายนะคะ หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ก็จะมีเรื่องของโรคคาวาซากินะคะ ที่ทำให้หัวใจผิดปกตินะคะ ไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์นะ เป็นชื่อโรคจริงๆนะคะ แล้วก็สอง น้ำไขสันหลังในสมองมาก เบาหวานในเด็ก
นี่คุณปุ้ยพูดถึงคาวาซากินี่คุณปุ้ยเล่นมุกเมื่อกี้เนี่ย
นะคะ อ่ะ ทำไมคะ
บางคนไม่รู้จักนะคาวาซากิคือยังไงนะฮะ
แก่มากเลยเนาะเออ แก่มากแล้วนะ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นอะนะ
ถ้าเล่นมุกนี้เนาะ
เออ ใช่ เดี๋ยวนี้มีแต่ Honda และอะไร S เอส พี เอ็กซ์ ลูกเราพูดอะไร
ซี พี เอ ซีพี
ซี พี เอ็กซ์
ซี เอ็กซ์
เออ
เออ นะ
พอเขาพูด พี ซี เอ็กซ์ เราก็งงอะ
พี ซี เอ็กซ์ อะไรเหรอ
<chuckles> รุ่นเด็กรุ่นหลังเขาบอก พี ซี เอ็กซ์
อันนี้แลดูเริ่มแก่
แต่รุ่นเราบอกคาวาซากิยามาฮ่าฮอนด้า
เออคาวาซากิรู้จัก ยังไม่ <chuckles> มันมีเพลง
<chuckles>
มันมีเพลงอยู่เออ
มีซูซูกิด้วยนะ
มันมีเพลงอยู่นะคะ
อืม
ก็เนี่ยแหละ ก็คือเป็นโรคและอาการในเด็กนะคะ ที่เป็นโรคร้ายในเด็กนะ ก็จริงๆอ่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ไม่ได้อยากที่จะ เฮ้ย แบบ ลูกฉันจะต้องเป็น ฉันจะต้องได้ ฉันต้องต้องเคลม เขาแค่หวังว่าสิ้นปีนะคะ สิ้นปีนั้นๆที่เขาอยากจะเตรียมเงินไว้ให้กับลูกเนี่ย ลูกมีเงินก้อนนี้จริงๆนะคะ นี่คือตัว ตัวประกันเงินออมที่แถมหลายแถมมากๆนะคะ ต้องบอกว่าแถมหลายแถมมากๆเลยนะคะ
ก็ต้องบอกอย่างนี้คุณปุ้ยก็คือบางทีเราไลฟ์เรื่องนี้นะ
ค่ะ
ก็คือพอไลฟ์เรื่องของประกันเงินออมนะมีอ่าก็คือคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเนี่ยแหละที่เจอเราไลฟ์แล้วก็ทักมาคุยไปคุยมาตัดสินใจทำประกัน
ทำมันซะเลย
บำนาญซะงั้น
เอ
เป็นไงคุณปุ้ย
อจริงใช่
เรื่องราวมันเป็นยังไง
ในกรณีของประกันบำนาญนะคะหนีบๆไปนะคะ
อ่าก็
ประกัน ประกันบำนาญนะคะ
เมื่อวานนะครับลูกค้าที่เริ่มต้นพูดคุยเงินออมไปจบที่ประกันบำนาญนะครับมันเป็นยังไงครับ
เมื่อวานนี้เลย สาม สามสิบ ลงลงล่างสิคะ เอา สามสิบเอ็ด นะ บอกคุณลูกค้าบอกว่า สามสิบเอ็ด เลย คือคุณปุ้ยค่ะ เอ้ย คุณลูกค้าทักมาวันที่ สามสิบ
อ่ะ
อืม
ครับผม
แล้วปุ้ยอ่ะก็บอกลูกค้าบอกลูกค้าจะเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีหรือเปล่าคะ เขาก็บอกว่าเออเอาไปใช้ลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ เป็นประกันบำนาญ เขาบอกว่าอ๋อ ลูกค้าทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าภายในวันที่ทราบแล้วค่ะ ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด อ่า เขาบอกเขาทราบแล้ว แล้ววันที่คุยกับปุ้ยก็คือ สามสิบ ตอนประมาณ สิบโมงเช้า ปุ้ยก็เลยบอกลูกค้าว่าเรามีเวลาเหลือแค่หนึ่งวันครึ่งนะคะ เขาบอกทำแน่นอนค่ะคุณปุ้ย ต้องทำแน่นอนนะคะ เพราะว่าเสียภาษีเยอะมากนะคะก็ค่อยๆทำ
อือฮึ
ไม่ได้ทำแบบบุ้มบ้ามเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าก็เลยบอกว่า เออ เดี๋ยวเขาจะไปดูก่อนนะ ก็คือนำเสนอไปแล้วนะคะ นำเสนอไปแล้ว ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะเอาเป็นเท่าไหร่ จริงๆลูกค้าไม่ได้ซื้อเยอะนะ ดูนี้หน่อยค่ะ ดูอันนี้นิดนึงเนาะ ลูกค้าไม่ได้ซื้อเยอะเข้ามาเมื่อกี้ ลูกค้าไม่ได้ซื้อเยอะ ซื้อแบบ หนึ่งหมื่น หมื่นสาม ตอนแรกลูกค้าบอกว่าคำนวณ หมื่นสาม ให้หน่อยได้ไหมคะ เออ คำนวณ หมื่นสาม ให้หน่อยได้ไหม เราก็บอกว่าได้ คำนวณให้ได้ พอคำนวณ หมื่นสาม ปุ๊บนะคะ ก็บอกว่าถ้าเกิดว่า หนึ่งหมื่น ละเหลือเท่าไหร่นะคะ เขาจะดูว่าเขาจ่ายไหว แล้วก็มันเป็นเงินบำนาญให้เขาจริงๆในอนาคตนะ อย่างตัวกรณีถ้าเป็นบำนาญ หมื่นสาม เนี่ย จ่ายจนถึงอายุ หกสิบ ปีนะคะ จะได้รับเงินตอนปีที่ หกสิบเอ็ด ไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า เนี่ย ปีละหมื่น หนึ่งหมื่นเก้า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ เอาก็เกือบ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์
ก็ขาดอีกร้อยหนึ่งครบ สองหมื่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งเก้าเก้าอันนี้คือเป็นรอบที่บำนาญนะ
บำนาญ อ่ะ บำนาญปีละ หมื่นสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกครับหนึ่งเอ๊ะหมื่นสาม
บำนาญปีละ หมื่นสาม แต่ว่าเบี้ยปีละ หมื่นสาม ไง
อ๋อเบี้ยปีละหมื่นสาม
เบี้ยปีละ หมื่นสาม แต่ว่าได้รับบำนาญ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
ในตั้งแต่ ปีหกสิบเอ็ด จนถึงอายุ เก้าสิบเก้า
อ่า โอ้ เดือนละ
ก็เยอะ
พันหกนั่นน่ะคุณปุ้ย ถ้าเกิดหารเฉลี่ยเป็นรายเดือนนะ
อา เดือนละ พันหก ก็โอเคอยู่นะ
เยอะกว่า เงินบำนาญชราภาพ
<chuckles> อ้าว อันนี้เราสร้างเองไง
แต่ ผมบอกเลยก็ยังดีนะ
เออ
รุ่นเรานี่พอ หกสิบ ไม่รู้จะมีตังค์ได้รับหรือเปล่า
เป็นไง หรือเปล่า เออไม่รู้เลยนะคะ
เพราะว่าได้ข่าวแว่วๆมาขนาดกองทุนประกันสังคมยังใกล้จะแตกแล้ว
ค่ะ เออ มันเป็นอะไรที่
ก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะครับ
อืม มันเป็นอะไรที่เรา
อืม
ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ใช่ไหมเออ
ใช่ๆอันนั้นเราควบคุมไม่ได้ แต่เราควบคุมตัวเราเองได้นะ
เออ
เราก็เก็บออมของเราเลยนะครับ
นี่ๆ เมื่อเย็นนะ อันนี้คุยเรื่องของประกันสังคมไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราพูดใช่ไหม
เป็นยังไงครับ? อืมอือฮึ
ที่คุณแฟนพูด
ครับ
เราได้เห็นเพื่อนน่ะค่ะโพสต์บอกว่า
ว่า
ไปโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง เป็นโรงพยาบาลเอกชนเนาะ ทางภาคเหนือ
อือฮึ
นะคะ ไม่ใช่พิษณุโลกนะ อืม ทางภาคเหนือเป็นจังหวัดเล็กๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าไปเนี่ย ใช้สิทธิ์ของ ปกส.นะคะ ประกันสังคม แล้วก็บอกว่าคุณหมอเนี่ย เขาบอกว่า เฮ้ย ทำไมคุณหมอถึงให้ยาแค่นี้ อะไรอย่างเงี้ย มัน มัน มันไม่ มันไม่ได้อะ มันไม่หาย ทำนองนี้เนาะ
อือ ๆ ๆ
แล้วเขาบอกว่าทำไมคุณหมอไม่ฉีดยา
อะฮะ
คุณหมอก็เลยบอกว่า เออ มันเป็นเงื่อนไขของประกันสังคมอะ
อา
ว่า เออ มันก็จะต้องให้ยากินไปจนแบบจนสุดก่อน
อือฮึ
แล้วทีเนี้ยมัน การให้ยามันยังไม่สุด
อืม
เขาก็เลยไม่ฉีดยา
มัน มันตามงบไง ใช่ไหมคุณปุ้ย
ก็ ก็เป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
สุดท้ายมันก็ตามงบแหละ
อืม
อืม
ลูกค้าก็เลยบอกว่า อันนี้คนรู้จักกันนะ ไม่ใช่ลูกค้า คนรู้จักของปุ้ยก็เลยบอกคุณพยาบาลว่าขอฉีดยาได้ไหม
อือฮึ
พยาบาลเขาก็เลยบอกว่าขอฉีดได้นะคะ แต่ว่าก็จะต้องจ่ายเงินเอง บอกเท่าไหร่ล่ะ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ครับ
คนรู้จักเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นฉีดค่ะ เดี๋ยวจ่ายตังค์เอง
ครับผม
เออ เขาก็เลยได้ฉีดยา
อา
ซึ่ง อ่า รู้แล้ว ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ
อะฮะ
แต่ให้ยาอย่างเดียวไม่ฉีด ไม่ได้ไม่ได้ให้แอดมิด
ครับ
ไม่ได้ให้นอน
มันมาแล้ว มัน เพราะจริง ๆ บอกเลยว่างบมันไม่พอคุณปุ้ยใช่ไหม
อืม อืมใช่
เราก็รู้อยู่นะครับ มัน ข่าวมันก็จะกระเพื่อมมาเรื่อย ๆ อีกหน่อยจะไม่พอ เพราะว่า อืม คนมันเบิกเยอะ เนื่องจาก นี่ผมได้ฟัง ฟังคุณท็อป จิรายุพูดนะ
ค่ะ
บอกว่าคนไทยหมดงบประมาณไปกับการดูแลเรื่องของโรค เอ็น ซี ดี ค่อนข้างเยอะเลยนะคุณปุ้ย
ค่ะ โอ้เอ็นซีดี
รู้ไหมเอ็นซี ดี
ก็เลิกเกี่ยวกับเรื่องของพฤติกรรมของเราเนี่ยแหละนะคะ
อา ใช่
การกระทำหรือว่าพฤติกรรมเดิมๆ มันก็จะส่งผลทำให้เป็นโรค เอ็น ซี ดี ใช่ป่ะ อย่างเช่น
ถูกต้องครับ
กล้ามเนื้ออักเสบใช่ไหม
อือฮึ
ออฟฟิศซินโดรมใช่ไหม
แล้วจะมีมาหมดครับ เบาหวาน ทั้งความดัน โรคติดเตียง นี่คือเป็นสิ่งที่คุณท็อปเขาก็พูดมา ผมก็เลยคิด เออ นะ อันนั้นเขาไม่ได้อยู่ในแวดวงประกันเลยนะแต่เขาอยู่ในวงวงการของบิตคอยน์
อืมเขาไม่ได้อยู่รวมกัน
แต่เขามองภาพรวมเศรษฐกิจไง
อาค่ะ
เขามองว่า อ่า ในประเทศอื่น ๆ เนี่ย เขาให้คุณค่ากับเรื่องของการป้องกัน
อา ค่ะ
เอางบเนี่ย งบประมาณเนี่ยมาดูแลเรื่องของการป้องกันที่จะต้องเกิดโรค
อืม
สนับสนุนเรื่องของการดูแลป้องกัน แต่ประเทศไทยเรามันดันกลับข้าง อ่าสิ่งที่เขาพูดนะ
อือฮึ
อันนี้คือผมไม่ได้พูดเองนะ
ค่ะ ค่ะๆ
เขาบอกว่าประเทศไทยเราเตรียมงบสำหรับค่ารักษา
อ๋อ
ฉะนั้นเขาบอกว่าการป้องกันมันถูกกว่าการที่จะมารักษาครับ
อา ก็คือพูดง่าย
เออ
ๆ ว่าของเราเนี่ยทำ ก็คือทำปลายทางแล้ว
ผมฟังผมก็หาช่องว่า เฮ้ย มันใช่เลย มันเข้ากับงานประกันผมเป๊ะเลย
อืมๆ
ไอ้การซื้อประกันเนี่ยก็คือการป้องกัน ใช่ไหมคุณปุ้ย
เออใช่ถูกต้องคือการป้องกัน
มันไม่ใช่การไป รักษาบำบัดอะไรแล้วนะ
หรือไปแก้ปัญหาปลายทาง
มันป้องกันก่อน ใช่ครับ
อืม
เออ ก็เลยแบบ โอ้ สินค้าเราเนี่ยมันไปเป็นส่วนของการป้องกัน เป็นการวางแผนจริงๆ แต่ แต่สิ่งที่คุณท็อปพูดเนี่ย ก็ทำให้ผมคิดและตระหนักแล้วนะ โอ้ เออ ใช่ จริงๆ บ้านเราเนี่ย คือเขาเรียกว่า หน่วยงาน หน่วยงานที่มา support เรื่องของการที่จะส่งเสริมให้คนเนี่ยดูแลสุขภาพ มีแค่สสสเจ้าเดียว ก็ไม่พอเนาะ ใช่ไหมคุณปุ้ย
ค่ะไม่พออืม ไม่พอ
ดังนั้นผมพอ พอได้ฟังผมก็เลยรู้สึกว่าส่งเสริมพวกเทรนเนอร์นะที่จะต้องออกมาทำ เพราะต่อไปเนี่ยการที่มีสุขภาพที่ดีมันคือความมั่งคั่งอย่างแท้จริงนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าสุขภาพที่ดีแล้วมั่งคั่งอย่างแท้จริง สิ่งสำคัญมันก็ต้องมี มีตังค์ด้วยนะ
ใช
มัน่จะเข้าวลีที่อย่างที่เราพูดคุยกันแบบ
นะคะ
มันเป็นเรื่องตลกแต่มันจะกลายเป็นตลกร้ายนะครับที่เราคุยกันเสมอนะว่า
เออตลกร้ายก็มานะ อือฮึ
เออ มันก็เป็นเราอบรมเราก็เจอนะอาจารย์ ผมว่าเชื่อว่าแวดวงของคน คนประกันเนี่ยน่าจะเจอคำนี้นะ สิ่งที่ สิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตเวลาที่เราเรียนรู้แล้วเราเติบโตไปนะ สิ่งที่เสียดายที่สุดในชีวิตคือ ตายแล้วใช้เงินไม่หมด
อาก็ต้องเสียดายนะเสียดายนะคะ
เสียดายนะโอ้โหเหลือตังค์เยอะแยะมากมายเลย แต่ไปแล้วอ่ะ ก็ยังไงก็ยังตกทอดให้สู่ทายาทได้
ค่ะ
มันมีอีกคำพูดพูดหนึ่งที่มันตามมาติดๆนะ แล้วก็มีสิ่งที่สลดที่สุด เอ้ย ที่สุดในชีวิตด้วย
ที่สุดเลย
เออสิ่งที่สลดที่สุดในชีวิต
คือ
<laughs> มันสอเสือเหมือนกันนะ ก็คือใช้เงินหมดแต่ดันไม่ตาย
ยังไม่ตาย
<laughs> เออ
อันนี้ร้ายกว่าเลยนะคะอันนี้ร้ายกว่าเลยแหละนะคะ
ใช่ครับผม ร้ายแรงเลยนะ
ค่ะ ก็เลยเป็นคำที่มาเนาะว่า
อืม
คืออาชีพเราเนี่ยมันก็เข้า มันเข้ากับชีวิตผู้คน
ครับผม
มากมายเลย อยู่ที่ว่าเราจะมองในมุมไหนนะคะว่า เออ มัน เอ่อ ผลิตภัณฑ์ของเรา หรือว่าผู้คน เช่น ตัวแทนเนี่ยจะไปช่วยเหลืออะไร หรือว่าช่วยดูแลอะไร พวกเราที่เป็นที่ปรึกษาให้กับทุกท่านได้บ้างนะคะ ก็มีหลาย เอ่อ ในหลายมุม ในหลายมุมมอง ในหลายเรื่องราว ในหลายเหตุการณ์เลยนะคะ เพราะว่าอย่างตัวแทนเองเนี่ยก็เจอเยอะมากๆ อย่างเช่น เออ ลูกค้าเป็น เป็นโรคร้าย แล้วไม่ได้ทำประกันไว้นะคะ ทำแต่ประกันเงินออมเนี่ย เออ ตัวแทนก็จะเจ็บไปอีกนะคะเพราะว่าอะไร
อือฮึ
เพราะว่า วันนั้นเขาแนะนำแต่ลูกค้าไม่ได้ทำแต่สิ่งที่ตัวแทนจะทำได้คือก็บอกลูกค้าบอกว่านะคะว่า ทำเถอะค่ะพี่แต่ถ้าวันนั้นเขาไม่ไม่สะดวกเออก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นมาแล้วเออมันจะก็ จะลำบากกันนะคะตรงนี้นะที่เป็นเรื่องของ
ครับผม
การที่เราไม่ได้ทำอะไรที่จะเตรียมตัวไว้นะคะ
อา อีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์นะครับคุณปุ้ยเดี๋ยวเรามาทวนแผนนี้กันอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จบเราก็จะลงไลฟ์เลยนะครับผม
ได้เลยนะคะสำหรับแผนนี้นะคะแผนนี้นะก็จะเป็นในส่วนของการออมเงินให้ลูกนะคะชื่อกรุงเทพสมาร์ทคิดค่ะกรุงเทพสมาร์ทคิดนะคะเรามีทั้งหมดสามแผนนะคะแผนหนึ่งค่ะเป็นออมสั้นแผนสองออมกลางและแผนสามออมยาวนะคะออมสั้นค่ะออมเก้าปีได้รับเงินคืนปีที่สิบห้าออมกลางออมสิบสองปีได้รับเงินคืนสิ้นปีที่สิบแปดและออมยาวออมสิบห้าปีได้รับเงินคืนสิ้นปีที่ยี่สิบเอ็ดนะคะซึ่งแต่ละแผนเนี่ยเขาก็จะออมได้ยอดเงินที่เท่ากันเลยอยู่ที่เรานะคะว่าอยากจะออมไว้ที่ยอดเท่าไหร่นะคะปลายทางเนี่ยเราอยากมีเงินเท่าไหร่เราก็สามารถที่จะกำหนดยอดออมได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ และยอดปลายทางเนี่ยมันจะไม่เท่ากันเพราะว่าระยะเวลาของเราไม่เท่ากันนะคะเราจะมีแถมฟรีค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุนะคะห้าเท่าของเบี้ยเงินออมเฉลี่ยรายเดือนสมมติออมเดือนละ หนึ่งพัน นะคะ เราก็คูณห้าไปเลยนะคะคูณคูณห้าไปเลย หนึ่งพัน คูณห้าเท่ากับ ห้าพัน บาทนะคะบริษัทก็จะแถมค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุให้ห้าเท่าของเบี้ยเฉลี่ยออมรายเดือนก็คือ ห้าพัน บาทต่อครั้งต่อเหตุการณ์ในหนึ่งปีนะคะไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งแล้วก็ไม่ได้จำกัดวงเงินสูงสุดในการรักษาด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแถมฟรีนะคะนอกจากนั้นค่ะก็ยังเป็นออมเงินให้ลูกแล้วก็แถมค่าความคุ้มครองให้กับลูกแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะอันนี้ก็มีหลายอย่างเลยมีหลายเบี้ยหลายแบบประกันนะคะที่ ทุกท่านนะคะสามารถที่จะทักมาสอบถามกันได้นะคะ แอท ไซน์ พี ยู ไอ ดอท บี แอล เอ ได้เลยนะคะเดี๋ยวปุ้ยส่งรายละเอียดให้ดูก่อนนะ นะคะ
ครับผมและค่ำคืนนี้ก็ อ่าถึงเวลาสมควรแล้วนะครับกับการที่จะไปพักผ่อนนะครับผมแล้วก็เป็นค่ำคืนของการต้อนรับวันที่หนึ่งวันแห่งศักราชใหม่นะครับผม
ค่ะ ใช่แล้วนะคะวันนี้ก็เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะก็ Happy New Year สองพันยี่สิบหก สุขสันต์วันปีใหม่นะคะสำหรับชาวไทยคนไทยพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะคะและรวมถึงทั่วโลกเลยนะวันเมื่อคืนนี้เราก็ได้ฉลองไปพร้อมๆกันนะเขาดาวไปพร้อมๆกันนะคะวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่เราจะเริ่มต้นในปีใหม่ศักราชใหม่ที่เราจะเริ่มทำงานเริ่มมีสุขภาพดีเริ่มเตรียมตัวสำหรับชีวิตใหม่ในปีนี้นะคะสำหรับค่ำคืนนี้เดี๋ยวเราต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนในวันปีใหม่นะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นคืนนี้หรือวันพรุ่งนี้ที่จะก้าวสู่ ในปีถัดๆไป เราสองคนนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆการก้าวเดินในวันที่หนึ่งนี้เริ่มวันปีใหม่ ก้าวเดินไปอย่างมีคุณภาพอย่างมีความสุขในทุกๆวันสำหรับคืนนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
อ้าวมีคนถามก่อนครับคุณปุ้ย
อ่าเหรอคะ
อ่ะ
ขออภัยนะคะขออภัยนะคะ
ชายหนึ่งเดือนแผนสองนะฮะ
กำลังจะไปเลยนะคะ
ครับ
คุณส่องบ้านตรวจบ้านโคราชนะคะ ชายหนึ่งเดือนแผนสองนะคะ คุณพ่อใช่ไหมคะ คุณพ่อหรือคุณแม่คะ คุณพ่อนะคะ หรือเปล่านะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ มองไม่เห็นว่าเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ ถ้าชายหนึ่งเดือนแผนสองนะคะ ก็จะออมได้ที่เดือนละ หนึ่งพัน บาทเลยค่ะ แต่คุณพ่อสามารถ คุณพ่อหรือคุณแม่นะคะ สามารถถักปุ้ยบ้านเขียวได้นะ เดี๋ยวปุ้ยคำนวณเบี้ยคุ้มครองผู้ชำระเบี้ยให้เอาคุณพ่อนะคะ
คุณพ่อตอบครับแล้วครับ อือฮึ
ได้เลย เดี๋ยวคุณพ่อทักปุ้ยบ้านเขียวได้ไหมคะ at sign pui dot bla เดี๋ยวปุ้ยส่งรายละเอียดให้ แล้วก็จะคำนวณให้ว่าถ้าออม หนึ่งพัน บาทจะชำระเบี้ยคุ้มครองผู้ปกครองเท่าไหร่นะคะ คุณพ่อทักปุ้ยในบ้านเขียวนิดนึงนะ เดี๋ยวปุ้ยส่งรายละเอียดให้ดู แล้วก็เดี๋ยวจะส่งเป็นตารางนะคะ เป็นตารางที่เป็นตารางเงินออมให้ดูด้วยว่า ถ้าวันนี้เราจะออม หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย จะเป็นเท่าไหร่นะคะ ก็สามารถที่จะแจ้งปุ้ยได้เลยนะคะว่า อยากจะออมเดือนละเท่าไหร่ ปีละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็คุณพ่ออายุเท่าไหร่นะคะ คุณพ่อสะดวกไปแอดบ้านเขียวไหมคะ คุณพ่อยังอยู่ไหมคะเนี่ย
ยังยังอยู่น่าจะยังอยู่
ยังอยู่นะคะ
ครับผม
โอเค ยังอยู่ใช่ไหม คุณพ่อคะ at sign pui dot bla นะ เดี๋ยวปุ้ยจะคำนวณเบี้ยคุ้มครองผู้ปกครองให้นะคะ คือเบี้ยคุ้มครองผู้ปกครองเนี่ยค่ะ คือเราออมเงินให้ลูกเดือนละ หนึ่งพัน นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าน้องอายุ ศูนย์ถึงสิบสี่ ปีนะคะ ก็จะมีเบี้ยคุ้มครองผู้ชำระเบี้ย กรณีหากผู้ชำระเบี้ยจากไปนะคะ คุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้นะ เลือกคนใดคนหนึ่งนะคะ ไม่ต้องหาใครมาจ่ายเบี้ยต่อนะคะ กรุงเทพประกันชีวิตออมให้ลูกของเราฟรีจนถึงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเลยนะคะ และ ถ้าเกิดผู้ปกครองจากไปแล้ว ไม่เพียงแต่บริษัทออมให้น้องฟรีนะคะ ตรงนี้บริษัทยังมีเงินก้อนก้อนหนึ่งแถมให้ลูกเราด้วย นั่นก็คือทุนประกันชีวิต ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันลูกนะ สมมุติว่าทุนประกันลูก สองแสน บาท คุณพ่อจะมีทุนประกัน หนึ่งแสน บาทแบบนี้นะคะ ก็คำนวณจากทุนประกันลูกเป็นหลักเลยนะคะ ก็จะมีเบี้ยเพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะ อย่างเช่นกรณีถ้าสมมติว่าคุณแม่อายุ สามสิบ ปีเนี่ย อาจจะจ่ายเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ บาทต่อเดือน หนึ่งพัน คือเงินออม ยี่สิบ บาท คือเบี้ยคุ้มครองผู้ปกครองนะคะ อันนี้ก็ ต้องคำนวณเป็นเคส by เคส ยังไงแล้วนะคะ คุณพ่อค่ะ at sign pui dot bla ได้เลยนะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะส่งรายละเอียดให้คุณพ่อดูนะคะ เดี๋ยวสำหรับค่ำคืนนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ คุณพ่อคะ คือคุณพ่อเอ่อ สองบ้านตรวจบ้านโคราชนะคะ ยังไงแล้วอย่าลืมนะ s i p u i dot b l a นะคะ ทักปุ้ยที่บ้านเขียวกดเพิ่มเพื่อนเราทักสติกเกอร์ปุ้ยตัวหนึ่งนะคะ เดี๋ยวปุ้ยส่งรายละเอียดให้ดู ยังไงเดี๋ยวเราคุยกันหลังบ้านต่อนะคะ เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ เราเจอกันในวันพรุ่งนี้นะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์คุณพ่ออย่าลืมมาบ้านเขียวนะคะ เดี๋ยวไม่เจอกันนะ ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยกับช่องปุ้ยตัวแทนกรุงเทพประกันชีวิต พบกันในวันพรุ่งนี้นะสำหรับคืนนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ